จ้าเอ๋สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้าอยู่กับผมนาย Yoshi Hikaru นั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับเกม The Joy Creation Reborn นั่นเองนะครับ เป็นเกม Five Nights at Freddy's แบบ fan made บอกเลยว่าแม่งไม่ make อย่างที่คิด <laughs> ผมนี่ option เลย ผมนี่เป็นเป็น full screen ระดับ Video ปรับสุดแม่งไปเลยลูกเอ้ย นี่เลย apply ไป โหดสัตว์รัสเซียให้บอกเลยว่าผมนี่โหดนะครับ ปรับอะไรโอ้ปรับนี่ไปเลยปรับสูงสุดได้แค่นี้เหรอ ปรับได้แค่นี้จริงอะโอเค ผมนี่ปรับ high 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 หมดเลยนะครับ โอเค apply โอเคไป และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันเอาชิบหายเมาส์กูหาย เอาอยู่นี่อยู่นี่ โอ้โอเคเรามาเริ่มกันเลย The Joy Creation Reborn ไปแล้วครับบอกว่าเกมนี้คล้ายๆเหมือนเกม เอ่อ ไอ้บ้าห้าร้อยมันเกมอะไรไอ้บ้าห้าร้อย The First Floor นะเฟดดี้โอเค มันเล่นยังไงเนี่ย มันคือเกมอะไรเนี่ย เห็นเขาขอให้มันเล่นกันก็เล่นกันตามเขา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเกมอะไร ผมก็ไม่รู้ เอาเอาเริ่มแล้วเหรอ เอาเริ่มแล้วเหรอ อ้าว เริ่มตั้งแต่เมื่อ <laughs> ไม่บอกกูเลยเฮ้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 ยอะไร อะไรอะไรเดี๋ยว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 โอ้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  อู้อู้อุ้ยอะไรเดี๋ยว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 เริ่มเกมมามึงเล่นอะไรกูเลยเหรอเดี๋ยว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 ก่อนครับพี่เฟดดี้ โอ้ อีบ้า มาถึงก็ไล่ล่า เกรงใจลูกหลานกูบ้าง เฮ้ยมันมาด้านซ้าย มันมาด้านซ้าย ห้องนี้ไปได้ไหม หวังว่าห้องนี้ไปได้เก็บอะไรบ้างเนี่ย เอาเก็บได้สองแล้วครับไอ้ชิบหาย เก็บมั่วได้เฉยได้สองอันแล้วอะ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเท้าเฟดดี้มาถึงเฟดดี้แม่งไล่ไล่ฆ่าเลย โอ้ยเดี๋ยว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 ไปไปอีกแล้วไปไปอีกแล้วไอ้เดี๋ยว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  โอ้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  โอ้ โอ้ยไอ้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  โอ้ยแม่งวิ่งแล้วน่ากลัวเฟดดี้เอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นชิบหาย object แม่ง โอ้ ชิบหายตรงนี้ทางตัน ชิบหายแล้วไปไง โอ้ โอ้ Holy fucking shit Holy fucking shit แม่เจ้าเลิกเล่นได้ไหมเนี่ย แล้วเสียงเท้าเฟดดี้ไปไหน ซ้าย เคลียร์ ขวาเคลียร์กูจะไปทางไหนก่อนดีไหมเนี่ย มันจะไปทางไหนได้อะตอนนี้เนี่ย แม่เจ้าแม่สาวน้อย เหมือนได้ยินเสียงเท้าเฟดดี้เหมือนไม่ได้ยินแล้วตอนนี้ เฟดดี้หายไป เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น อ้าวไฟฉายหายโอ้ โอ้ มันอยู่ไหนวะเนี่ย แม่เจ้าเอาแม่สาวน้อย โอ้ย ไปแล้วปะพี่มองไม่เห็นแล้วครับ เฮ้ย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 ไอ้ ไอ้บ้า ออบเจ็ดห้าชิงมาได้หนึ่งนาทีให้พ่อมาเก็บนะครับเอาเริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอแม่งเริ่มไม่บอกกูเลยอ่ะหนึ่งชิ้นได้แล้ว โทรศัพท์ชิ้นที่สองอยู่ไหน อยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหม เอาติดติดติด ที่ผาย จะเก็บยังไงเนี่ยห้าชิ้นภายในหนึ่งนาที โอ้แม่เจ้า แม่เจ้าแล้วกูจะหาของยังไงเนี่ย แม่งเอ้ย ขี้มูกไหล <laughs> ขี้มูกไหลอ่ะ เจ็ดเตียทำไมจะทำกับอ้วนอย่างนี้อ่ะเลย ทำไมเล่นกับอ้วนแบบนี้เนี่ยโอ้เสียวไส้เลยตอนนี้เนี่ยโอ้แม่สาวหน่อย โอ้แม่สาวหน่อยแม่งกูหาของไม่ครบเลยนอนเลยตอนนี้เนี่ย แม่งสิบสี่นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวของไม่อยู่ไหนบ้างเนี่ย แม่งเอ้ย แม่งตรงนี้ก็ทางตัน พระเจ้าบอกเลย งานนี้โยชิจะไม่ยุ่งงานนี้แมวจะไม่ยุ่งบอกเลย หมดเวลาแล้ว Object Fail งานนี้บอกเลยว่าทั้งหน้าเป็นทางตัน แต่ตรงนี้มีไป <gasps> โอ้บันนี่ I love you my bro I love you my bro อันนี้หมวกใช่ไหม เก็บของ ครบยังเนี่ยแล้วไปไหนต่ออ่ะ แล้วไปไหนอ่ะ ซ้ายขวาแม่สาวน้อย <laughs> มันเข้าใกล้ทุกทีแล้ว <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้ยอย่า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 เล่นไม่ไม่ อย่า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  โอ้กูจะตายหาก็วันนี้แหละ โอ้ยโอ้แม่เจ้าหน่อย โอ้พระเจ้าช่วยเราไปเริ่มไปนี่เราเขาอ้วนไปเลย พระเจ้า พระเจ้า ยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไง ยังไง แล้วกูเดินมาวนอยู่ที่เดิมอยู่ไหมเนี่ย ที่หายแล้วกูเก็บไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ย แล้วไป แล้วไปทางไหนอะ ไปทางไหน โอ้แม่เจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ทางนี้ มันอยู่ทางนี้ ผมรีบเลี้ยวเลี้ยวเข้าซอยเลย มันจะมาทางไหนวะเนี่ย โอ้แม่เจ้า แล้วจะไปยังไงอ่ะ Object Fail แล้วให้เราหาอะไรอ่ะ เอาได้แก้วมาเฉย ถ้ามันเก็บอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ ไปทางไหนเนี่ย แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าหน่อย <laughs> โอ้แม่เจ้าหน่อย ผมนี่พูดอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้ แม่เจ้า แม่งบรรยากาศแม่งยังกะเอาลาดที่ไผ่นี่มัน Slender Man นะชัด เอ้ย นั่นมันหุ่นยนต์เฟดดี้ เห็นแล้วตาเรืองแสงน่ะใช่เลย นะ แล้วจะไปทางไหนต่อทางออกอยู่ไหนอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เราจะไปยังไงอ่ะ ชิบหาย ต้องหาโปสเตอร์เฟดดี้ใช่ปะ หาโปสเตอร์เฟดดี้ แล้วคือจบเลยใช่ไหม เออเออเออแม่งเดินมาทางนี้ แม่เจ้า ผมนี่ทักษะจากแบกิวมาเลยฮะ การเอาตัวรอดนะฮะ หวังว่ามันจะไม่มานะเจ๊ ทางนี้เคลียร์ มันเคลียร์แปลกๆอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ ท่านผู้ชมมีใครรู้บ้างไหมให้เราเก็บอะไรบ้าง ไม่ได้เดินวนอยู่ที่เดิมเนี่ย แม่เจ้า กูมุดกูปีนหน้าต่างแล้วเราออกไปเลยได้ไหมเนี่ย อ่ะ มีแบบโหมดทุบกระจกไหม ออกไปเลยเลยทีเดียว โอ้แม่เจ้า ด้านซ้ายเราไปแล้วเราไปด้าน เฮ้ย ตกใจหลอดไฟ โอ้แม่เจ้าหน่อย โอ้แม่เจ้าหน่อย อยู่ด้านขวา เฮ้ย แม่งเสียว แม่เราเก็บอะไรบ้างวะเนี่ย จะต้องเก็บอะไรบ้างเนี่ยหากุญแจบ้านน่ะมีปืนไหม มีปืนให้ยิงไหม ยิงแม่งเลยนะเนี่ยหมั่นไส้แล้วเนี่ย เอาปืนมายิงแม่งเลย จบจบเป็นจบจบกันไปนะ เออ มีปืนไหมเนี่ย อ้าอ้าอ้า อะไร โอ้ โอ้ แม่เจ้าท่านผู้ชมครับ ไม่ไหวแล้ว นี่เดินวนแม่เจ้า ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว โอ้ โอ้ประตูประตูประตู ผมว่าผมว่าผมโดนมันเก็บแน่นอนเลย โอ้ย โอ้ยผมหนีรอดมันมาแล้วว้ายมันมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันไม่ตามมาแล้วใช่ไหม แม่เจ้า เฮ้ย เฮ้ย อย่าอย่า อย่าได้แอม อย่าได้แอมบอกเลย อย่าได้แอม เฮ้ย มันมา เฮ้ย มันมาตรวจสอบทางนี้วะ เฮ้ย เฟดดี้นายฉลาดเกินไปแล้วเฟดดี้ ไอ้ที่กูจะไปทางไหนดีวะเนี่ย <laughs> แม่เจ้า เดินวนไปวนมาแล้วตอนนี้เนี่ย ไอ้บ้าเออยังกับเขาวงกตให้เก็บอะไรกดเก็บมั่วๆเลยอ่ะ ไม่บ้า โอ้โห แบบนี้ก็ได้ เฮ้ย ตรงนู้นเลย ตรงนู้นเลย เห็นหลังมันเลย ไม่เก็บอะไรอ่ะ ตรงนี้ไปได้ปะ โอ้โห เฮ้ย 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 <laughs>